Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Menu sadah ครับรายการอาหารดีๆกับช่วงเวลาดีๆที่เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวนะครับวันนี้ก็พบกับเราอีกเช่นเคยนะครับผมอิมรอนฮานาฟีและเชฟอาริฟรักเกียรติครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
หลายๆท่านก็มานั่งรออยู่ที่หน้าจอโทรทัศน์แล้วนะครับเพื่อที่จะได้ชมรายการอาหารของเรานะครับรายการ Menu sadah ที่จะเป็นการคัดสรรเลือกเฟ้นหาเมนูอาหารต่างๆมากมายนะครับทั้งที่เป็นเมนูพื้นๆบ้านๆแล้วก็รวมถึงเมนูที่แปลกๆจากต่างประเทศนะครับมานำเสนอสู่สายตาท่านผู้ชมครับเพื่อที่ท่านผู้ชมนั้นจะได้ลองนำกลับไปทานกันที่บ้านนะครับลองทำตามรายการของเรานะครับแล้วก็เมนูในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่พิเศษแล้วก็เชื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านนั้นก็สามารถที่จะทำตามเราได้เช่นกันครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เมนูในวันนี้วัตถุดิบหลักที่เชฟอาลิฟเลือกมาใช้จะเป็นอาหารทะเลใช่ไหมครับซึ่งเป็น
อาหารทะเลครับ ก็
เมนูที่หลายๆท่านชื่นชอบ
ใช่ครับจะเป็นเมนู ประยุกต์มาอีกทีหนึ่งนะครับ
เป็นเมนูประยุกต์ด้วยนะครับคือเป็นใช้วัตถุดิบที่ใช้นี่เชฟเลือกอะไรมาใช้ครับ
ครับ หอย
เป็นหอยนะครับเป็นหอยแมลงภู่หอยแมงภู่
ครับ ครับ
นะครับผม แล้วก็เอามาทำเมนูอะไรครับที่บอกว่าประยุกต์
ก็ ครับก็จะเป็นหอยแมงภู่อบซอสเขียวหวาน
ฮะ
ครับ <laughs> อบซอสเขียวหวานครับ
หอยแมงภู่อบซอสเขียวหวานที่เราเคยทำไปในตอนครั้งก่อนๆนู้นจะเป็นหอยแมลงภู่
ใช่ใช่ อบเนยกระเทียม
อบเนยกระเทียมนะฮะที่มีใส่ชีสแล้วเข้าเตาอบด้วยนะครับออกมาอร่อยน่ารับประทานเลยทีเดียวแต่วันนี้เชฟเอาแบบเมนูลูกครึ่งนะ
ครับ ใช่ ครับ ครับ ครับ
เอาใช้เป็นหอยแมงภู่นิวซีแลนด์แต่เอามาอบกับวัตถุดิบของเมนูไทยๆ
อบใช่ ครับ
ซึ่งก็เป็นแกงเขียวหวาน
ครับ
แล้วมันไปด้วยกันได้หรือครับเชฟ
เดี๋ยวลองชิมดูแล้วกันครับ
เดี๋ยวต้องลองชิมดูนะครับและถ้าท่านผู้ชมอยากจะรู้ว่ารสชาติจริงๆจะเป็นยังไงนั้นต้องติดตาม
ครับ ครับ
Menu sadah ของเราในวันนี้นะครับเพื่อที่ท่านผู้ชมจะได้ลองทำกันที่บ้านดูนะครับ
ครับ ใช่ครับ
เอาละครับในช่วงของเปิดครัวซะดะนะครับเราจะมารู้ถึงขั้นตอนแล้วก็กรรมวิธีการทำเมนูในวันนี้กันครับแต่ช่วงนี้ไปพบกับช่วงกินเป็นลืมป่วยกันครับ
Just giving one, but you're telling everyone you meet.
ช่วง กินเป็น ลืมป่วย
Kain
Songket tenunan, bunga
ลูกเกดหรือลูกเกรฟคือพันธุ์องุ่นที่ปลูกเพื่อใช้ผลทำองุ่นแห้ง โดยทั่วไปมีลักษณะผลมีขนาดเล็กหรือใหญ่ ไม่มีเมล็ด รสหวาน แห้งแล้วไม่เหนียวติดกัน แห้งเร็ว มีกลิ่นหอม ซึ่งองุ่นที่นำมาทำลูกเกดนั้นได้แก่ พันธุ์แบล็กซานเต มัสคัตออฟอเล็กซานเดรีย ทอมพลัส ซัตเลส ซุลตานา และซุลตานีนา
Sinar cincin
ลูกเกดนั้นมีประโยชน์มากเลยนะครับ ในลูกเกดมีสารป้องกันการเกิดแบคทีเรีย สาเหตุของโรคเหงือกและการฟันผุ มีสารแอนตี้ออกซิแดนต์ที่ช่วยชะลอความแก่ชรา มีน้ำตาลสูง มีธาตุฟอสฟอรัสและแคลเซียมสูงกว่าองุ่นประมาณถึง 7 เท่า ส่วนลูกเกดธรรมชาติ 100% นั้น จะไม่มีสารกันบูด มีคุณค่าทางโภชนาการสูง ดีต่อสุขภาพ ไม่มีไขมันและคอเลสเตอรอล สามารถใช้ทานเล่นเป็นอาหารว่างได้ด้วยนะครับ ส่วนสรรพคุณทางยาของลูกเกดเนี่ยนะครับ สามารถนำมาทำเป็นยาระบายอ่อนๆได้ ใช้ทำยาแก้ไข้และยาแก้ไอได้ดีอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังได้มีการวิจัยและได้พบว่าสารประกอบที่พบในลูกเกดจะช่วยต่อต้านแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดโรคเหงือกและโรคฟันผุ โดยพบว่าพฤกษเคมีในลูกเกดสามารถที่ใช้ป้องกันการเจริญเติบโตของแบคทีเรียในช่องปากบางสายพันธุ์ได้ ที่ก่อให้เกิดโรคในช่องปากนั่นเองนะครับ
Kain biru songket tenunan, bunga rampai jadi hiasan, pengantin baru kita raih.
ช่วง
Just giving one, but you're telling everyone you meet.
เปิดครัวซะดะอ์ สนับสนุนโดย
You always talking about it.
ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟ ผัด
I guess doing good thing it's a habit.
ทอด หมัก ยำ ไทยเชฟ คู่ ครัวคู่
Everybody has done what you did.
คุณ ร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้อง ขันโตกมุสลิมเชียงใหม่ สำรองที่นั่ง 081 595 8810
ฟาริดาช็อปเครื่องเทศ และฟาริดาช็อป ฮะบะตุสเซาดะฮ์ น้ำมันสกัดแท้ 100%
กลับเข้ามาสู่ช่วงเปิดครัวซะดะนะครับ วันนี้ห้ามพลาดครับ เพราะจะเป็นเมนูที่เขาเรียกว่าเป็นเมนูประยุกต์เป็นเมนูลูกครึ่งใช่ไหมเชฟพอเห็นวัตถุดิบแล้วนะครับ
ครับ
ถ้าไม่บอกนี่คิดว่าเป็นเมนูไทยทั่วไปนะครับเดี๋ยวให้เชฟอลิฟแนะนำเลยครับ
ครับ ครับก็จะมีน้ำซุปไก่นะครับแล้วก็จะมีหอยแมงภู่นะครับแล้วอันนี้ก็จะเป็นวิปปิ้งครีมนะครับ
ครับผม ครับผม
โหระพามอสซาเรลล่าชีสนะครับแล้วก็พริกสดนะครับ
ครับ
เกลือแล้วก็พริกแกงเขียวหวานนะครับแล้วก็ใบมะกรูดกระชายแล้วก็น้ำตาลทรายครับ
ครับผม
ما لي رب سواه غفار يمحو الذنوب ما لي رب سواه نور يهدي القلوب.
และนี่ก็คือส่วนผสมและเครื่องปรุงทั้งหมดในเมนูหอยแมลงภู่
อบซอส
อบซอสเขียวหวาน
เขียวหวาน ครับ
ชื่อนี่ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปด้วยกันได้ไหมครับเชฟ
ครับ
เอาเลยครับต้องติดตามนะครับเอาเลยครับในขั้นตอนแรกยังไงดีครับเชฟ
ครับขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะมาทำ ซอสเขียวหวานก่อนนะครับ
ตัวซอสเขียวหวานนะครับ
ครับก็ตั้งไฟกระทะตั้งไฟนะครับ
เตรียมกระทะเลยนะครับบิสมิลลาห์ ขั้นตอนแรกนี่ทำเหมือนทำแกงเขียวหวานทั่วไปไหมครับเชฟ
ใช่ครับ
ก็คือต้องมาผัดเครื่องแกงกันก่อน
ใช่ครับ ก็เอาเครื่องแกงนะครับลงไปผัด
ครับไม่ต้องใส่น้ำมันเลยนะฮะ
ครับ ผัดกับวิปปิ้งครีมนะครับ
อ๋อถ้าเราใช้เป็นกะทิได้ไหมเชฟ
ได้ครับ
ได้เหมือนกันนะฮะถ้าไม่มีวิปปิ้งครีมก็ใช้เป็นกะทิก็ได้นะครับ
ครับ ใช่ครับ
ผัดเหมือนแกงเขียวหวานทั่วไปเลยนะฮะ
ครับ
จนให้พริกแกงเขาสุกเลยใช่ไหมเชฟ
ใช่
คนที่นั่งอยู่หน้าบ้านไม่ได้เข้ามาในครัวนี่ได้กลิ่นนี่คิดว่าทำแกงเขียวหวานเลยนะเนี่ยเย็นนี้
ครับ
ผัดจนพริกแกงเขาแตกมันเลยป่ะครับเชฟ
ไม่ต้องถึงขั้นแตกมันก็ได้ครับแค่ให้สุก
แต่แค่ให้พอสุกพอนะฮะ
ตอนนี้ก็จะมาเตรียม โหระพานะครับ เตรียมเอาไว้ใส่ใน โหระพานี้เอามาซอยนะครับ
อ๋อซอยละเอียดเลยนะครับ
ครับ
เป็นไงครับเชฟในกระทะได้ยังเอ่ย
ครับพอพริกแกงเราสุกได้ที่แล้วเราก็ใส่น้ำซุปนะครับ
เป็นน้ำซุปนะฮะ
ครับ
อย่างถ้า ที่บ้านใครไม่ได้ทำน้ำซุปไก่ไว้นะฮะก็ ง่ายๆเลยใช้ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟนะครับทำเป็นน้ำซุปไก่ได้เลยนะครับเอามาละลาย
ครับ
น้ำอุ่นนะ
ใช่ครับ ครับเดี๋ยวเสร็จแล้วก็รอให้เขาเดือดนะครับ
ครับผม เอาละครับทีนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะครับเชฟ
ครับ
ยังไงต่อครับ
แล้วก็ใส่วิปปิ้งครีมไปเพิ่มนะครับ
ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับหน้าตา
ครับแต่ว่าก็เคี่ยวไปสักพักให้งวดครับ
ให้เขางวดกว่านี้นะฮะ
ครับแล้วในระหว่างที่เรารอน้ำซอสได้ที่นะครับก็จะมาเตรียม ในส่วนที่เป็น เครื่องโรยหน้านะครับก็กระชายนะครับใบมะกรูดแล้วก็พริกนะครับ
กระชายนะฮะอ๋อ นี่คือจะเอาไว้โรยหน้าครับผม
ครับตอนก่อนจะอบนะครับ
อ๋อ ตอนแรกผมนึกว่าทำใส่ในนี้เลยนะครับ
ก็
อ๋อ ในส่วนของน้ำซอสก็คือมีแค่นี้เองเป็นคือเอาพริกแกงมา
ใช่ครับ
ผัดกับตัววิปปิ้งครีมนะครับหรือถ้าใครจะใช้เป็นกะทิก็ได้นะฮะ
ครับ ใช่ครับ
คือรอให้เขางวดกว่านี้นะฮะ กลิ่นนี้จะเริ่มออกมาเป็นลูกครึ่งแล้วนะฮะ จะได้กลิ่นของพริกแกงเขียวหวานแล้วก็จะมี กลิ่น หอมมันๆของวิปปิ้งครีมด้วย
ครับ
ทีนี้ก็
ครับ
เป็นใบมะกรูดนะฮะ
มาเตรียมใบมะกรูดต่อไปนะครับ
หั่นซอยเป็นลักษณะเดียวกันเลยนะครับเชฟ
ใช่ครับ
คือซอยละเอียดเป็นเส้นๆนะฮะ
ใช่ครับเอาแกนกลางออกนะครับ
นี่ก็จะเป็นสมุนไพรไทยทั้งนั้นเลยนะครับเชฟ
ครับ
อร่อยแล้วก็ยังได้คุณค่าจากสมุนไพรไทยด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
นี่เราจะใส่โรยหน้าอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับ
แล้วก็พริกด้วยนะฮะ
ครับ
พริกนี่ก็ขึ้นอยู่กับตัวพริกแกงเราด้วยใช่ไหมครับเชฟถ้าพริกแกงเรามีรสชาติเผ็ดอยู่แล้ว แล้วก็ลดตัวนี้ใช่ไหมหรือว่าอันนี้แค่ตกแต่งหน้าเฉย
อันนี้ตกแต่งหน้าเฉยๆครับไม่ค่อยเผ็ดด้วย
ครับ อ๋อคือเราจะเอาข้างในออกเม็ดข้างในออกนะครับเอาสีสัน
ครับ ครับ
ของพริกเฉยๆนะฮะ และอย่างในกระทะนี้ได้ยังครับเชฟจะ เริ่มงวดแล้วฮะ หรือว่าต้องงวดกว่านี้อีก
อ๋อได้ที่แล้วครับ
ได้แล้วครับ
ครับเราก็มาปรุงรส
ปรุงรสนะครับ
ถ้าเกิดว่าเขาเค็มอยู่แล้วเนื่องจากน้ำซุปเนี่ยนะครับที่เรา
ครับผม
ใส่เยอะหรือใส่น้อยก็ลองชิมดูก่อนนะครับแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับ
ปรุงรสด้วยน้ำตาลนะฮะ ก่อนจะปรุงก็ชิมดูก่อนนะ
ครับ
ว่ามีรสชาติยังไง บางท่านไม่ได้ชิมเลยใส่เกลือเข้าไปอีกยิ่งเค็มไปอีกนะฮะ แกงเขียวหวานนี่รสชาติต้องหวานเหมือนชื่อไม่ใช่ แกงเขียวหวานนะ
ส่วน หวานนำ
หวานนำใช่ไหมแต่ก็ไม่ได้หวานเลี่ยนจนเกินไป
ใช่
แค่รสชาติอร่อย
ครับแต่ว่า ในขณะที่เรา เตรียม เครื่องปรุงต่างๆนะครับครับก็วอร์มเตาอบเอาไว้นะครับประมาณ 150-200 องศานะครับแล้วแต่
คือวอร์มไว้ก่อนก่อนที่เราจะนำเข้าไปอบนะฮะ
ครับวอร์มไว้ก่อนใช่ครับ
เอาละครับทีนี้เราก็เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ยังไงต่อครับเชฟ
แล้วเดี๋ยวเราก็เอา
ภาชนะถาดที่จะเอาเข้าเตานะฮะ
ครับแล้วก็มาเตรียมอบใช่ ครับ
นี่เชฟก็เตรียมมาเป็นหอยแมงภู่หอยแมลงภู่นะฮะนิวซีแลนด์ตัวค่อนข้างใหญ่นะฮะอวบๆเลยนะครับ
ครับ
แต่นี้ก่อนที่เชฟจะมาเชฟก็
ปิดไฟด้วย
ลวกมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับเอาไปลวกก่อนนะครับ
นี่เวลาเราเข้าเตาอบก็ไม่ต้องเข้านานใช่ไหมเชฟ
ใช่ไม่ต้องเข้านานเข้าประมาณก็ให้แค่
ให้แค่ต
อ่า ใช่
ัวชีส
ตัวชีสละลาย
ละลายแล้วครับ
ครับ
เอาละครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะเอาตัว แกงเขียวหวานเราไปใส่ในนี้เราก็ชิมรสนี้ก่อนว่าได้ที่หรือยังใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับทีนี้ก็มาถึง โรยหน้าแล้ว
ครับ
โรยหน้าก็จะเป็น
โหระพา
สมุนไพรไทยนะฮะ
นะครับ
หลากหลายชนิดเลยครับก็เป็นโหระพาก่อนเลย โหระพานี่กับอาหารทะเลนี่ก็ไปด้วยกันได้เลยครับเข้ากันได้ดีเลยนะฮะ
ครับใช่
ช่วยดับกลิ่นคาวด้วยนะฮะ
ครับแล้วก็
เอาละครับใส่โหระพาไปก่อนนะฮะแล้วก็
ครับ เอาซอส
ราดด้วยตัวซอส
ครับ ใครอยากจะให้มันชุ่มฉ่ำกว่านี้ก็ได้แล้วแต่
ชานี้ใส่ไปเล็กน้อยนะครับ
ครับ
เพราะกลิ่นแล้วก็รสชาติเขาจะโดดเด่นอยู่แล้วนะฮะกระชาย
ใช่ กินจะแรงด้วย
ส่วนที่ยังไม่ได้ใส่คือใบมะกรูดกับ
ครับพริกอันนี้เอาไว้ตอนอบเสร็จแล้ว
พริกนะฮะ อ๋อ คือมาตกแต่งปิดท้ายอีกทีตอนออกมาจากเตาอบแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
มันในส่วนนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมแล้วว่าชอบทานชีสมากชีสน้อยนะฮะ
ครับแล้วก็
ชีสที่เรามาใช้นี่เป็นมอสซาเรลล่าชีสใช่ไหมเชฟ
มอสซาเรลล่าชีสนะครับ
ก็จะให้ความหนืดความเหนียวนะฮะ
ใช่แล้วก็ ระวังด้วยเพราะบางทีมันก็จะเค็มด้วย
อ๋อ
แล้วก็ ถ้าเกิดว่าน้ำซอสเราเค็มอยู่แล้วใส่นิดเดียวก็ได้ครับ เดี๋ยวเราก็นำไปอบ
ทีนี้ผม warm เตาอุ่นไว้แล้วเชฟน่าจะได้แล้วนะครับทีนี้เข้าเตาอบเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
เข้านานไหมครับเชฟ
ประมาณ 5-10 นาทีนะครับ
5-10 นาทีคือเข้าไม่ต้องนานมากเพราะตัวหอยเราก็สุกแล้วแล้วก็
ครับให้ใช่ให้ชีสละลาย
เราแค่ต้องการให้ชีสละลายแล้วก็มีสีสันที่สวยงามนะฮะ
ใช่ครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราไปเข้าเตาอบประมาณสัก5 นาทีครับมาแล้วครับ หอมมาเลยนะครับเชฟหอมกลิ่นแกงเขียวหวานนะครับแล้วก็มีกลิ่นชีสด้วยครับผมหน้าตาอบออกมาแล้วก็ประมาณนี้
ครับ ใช่ ครับ
ไม่ถึง5 นาทีนะครับ
ครับ
ก็พยายามเวลาอบแล้วก็พยายามสังเกตเขาด้วยนะเดี๋ยวเขาจะสีเกรียมเกินไป
ครับ ครับ
เอาละครับยังไงต่อครับเชฟอลิฟ
ครับแล้วก็มาจัดจานกันนะครับ
จัดจานกันเลยนะครับ
ครับ
เห็นเชฟมีที่เตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้ก็จะมีใบมะกรูดนะฮะที่ซอยไว้แล้วก็มีพริกแดงสีสันสดใสนะครับ
ครับ
นี่ก็จัดจานพร้อมเสิร์ฟเลยใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับ
เชฟก็เอาเป็น ผักกาดหอมนะฮะ
ครับ
อันนี้เอาวางรองเป็นฐานเขาใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับ
แล้วก็มีเป็น
ใบโหระพานะครับ
ใบโหระพาวางเป็น ตกแต่งอีกเล็กน้อยนะฮะ
ครับ
เอาละครับ ทีนี้เราก็ มาเลือกตัวสวยๆนะครับ เพื่อคนพิเศษนะ นี่
ครับแล้วก็จะ
ยังไงต่อครับ
โรยหน้าด้วยวิปปิ้งครีมนะครับ
อ๋อมี โรยด้วยวิปปิ้งครีมปิดท้ายอีกนะฮะเล็กน้อย
ครับ
หรือถ้าใครไม่ได้ใช้เป็นวิปปิ้งครีมก็ไม่ต้องโรยก็ได้นะฮะ
ครับจะโรยกะทิก็ได้นะครับ
เอาละครับ
แล้วก็เป็น
ก็ตกแต่งด้วยใบมะกรูดที่เราเตรียมไว้นะฮะแล้วก็จะมีเป็น
ใบมะกรูด นะครับ
พริกสีแดงนะฮะ
ครับ
นี่ถ้าสังเกตดูด้วยตาเปล่านี่ ผมว่าอร่อยเลยนะครับเชฟเมนูนี้
ครับ
เอาละครับเดี๋ยวผมขอยกตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับกับเมนูเรียกได้ว่าเป็นเมนูลูกครึ่งนะฮะ
ครับ ครับ
กับเมนูที่ได้ที่มีชื่อว่าหอยแมลงภู่อบซอสแกงเขียวหวานนะครับหน้าตาออกมาน่ารับประทานเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าสะดะชวนชิมเราจะมาพิสูจน์เมนูจานนี้กันครับว่าอร่อยสะดะแค่ไหนครับ
เขียวหวาน
ما لي رب سواه غفار يمحو الذنوب. ما لي رب سواه نور يهدي القلوب. يا الله عبد كثر الذنوب زادت حولي كروبي منك إليك هروبي. يا الله لا تحرمني نعيما، لا تتركني سقيما، يا منان الرحيما.
ช่วงซะดะ
Just giving one, but you're telling everyone you meet.
ชวนชิม สนับสนุนโดย ร้านอาหาร ฮาลาลคิทเช่น
You always talking about it.
หนองจอก
I guess doing good thing is a habit.
น้ำดื่ม ศรัทธา น้ำสะอาดจากศรัทธาชน
Everybody has one right duty, just giving one, but you're telling
ซีนอ บรรเทาอาการ นอนกรน
งานแสดงมหกรรมสินค้าและอาหารนานาชาติ
everyone you mean. Just giving one,
ไทเฟคเวิลด์ออฟฟู้ดเอเชีย 2013 22-26 พฤษภาคม
you always talking about it. Just giving one, I guess doing good thing is their habit. Just giving one, everybody has one right
2556 ณ อิมแพ็คเมืองทองธานี
กลับเข้ามาสู่
duty, just giving one, but you telling
ช่วงสระชวนชิมนะครับ
ครับ
วันนี้บอกตามตรงเลยว่า
everyone you mean. Just giving one,
อยากจะลอง พิสูจน์แล้วนะครับ
you always talking about it.
ว่ารสชาติที่
Just giving one, I guess doing good thing is their habit.
เมนูที่เชฟนำมาเสนอเนี่ย รสชาติจะไปด้วยกันได้หรือไม่นะครับ
Just
ครับ
กับเมนูที่เราได้มานี้ก็คือเมนูหอยแมลงภู่อบ ซอสแกงเขียวหวาน
ครับ
ครับผมซึ่งเป็นเมนูไทยๆมีใส่ชีสด้วยก็
ครับ
บวกกันกับ2วัฒนธรรมการกินนะครับเอาละครับผมจะขออนุญาตลองชิมเลยแล้วกันนะครับ ก็จะมีตัว ชีสนะครับอันนี้ก็แนะนำให้ทานตอนร้อนๆนะครับก็จะได้
ครับ
รสชาติของชีสก็จะได้หนืดๆหน่อยนะฮะแล้วก็มีนี่ด้วย ใบมะกรูดที่โรยหน้านะครับขออนุญาตเลยนะครับ
ครับ
บิสมิลลาห์ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับรสชาติเขาจะ อร่อยลงตัวเลยนะครับเชฟจะได้รสชาติของแกงเขียวหวานแล้วก็จะมันๆด้วยวิปปิ้งครีมนะครับแต่จะไม่เลี่ยนครับผมแล้วก็ได้รสชาติของชีสนะครับแต่ส่วนไอตัว กระชายกับตัว โหระพาที่เราใส่ไปรสชาติเขาจะเบาๆไม่เด่นมากนะฮะอันนี้ถ้าเป็นเด็กๆทานเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าเราแอบใส่ตัวกระชายแล้วก็โหระพาเข้าไปด้วยนะครับ
ครับ ครับ
เป็นเมนูที่ท่านผู้ชมต้องลองทำแล้วก็ลองชิมกันดูนะครับเป็นเมนูซึ่งไม่ยากเลยนะครับสำหรับใครที่เคยดูหอยแมงภู่อบ
ใช่ครับ
เนยกระเทียมอาจจะกลัวว่าเลี่ยนไปหรือไม่ชอบเมนูแบบนั้นลองมาเป็นเมนูนี้ครับกับเมนูไทยๆที่มาประยุกต์ครับเข้ากันได้ดีนะครับได้ออกมาเป็นหอยแมงภู่อบ
เนยกระเทียม ครับ
ซอส
เขียวหวานครับ
แกงเขียวหวานต้องลองทำกันดูครับกับเมนูในวันนี้นะครับทำแล้วยังไงครับเชฟ
ครับก็ ชักภาพนะครับบันทึกไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ส่งมาให้เราดูกันนะครับ
ชักภาพเลยนะ ครับผมก็ส่งเข้ามาที่แฟนเพจเมนูซะดะของเรานะครับหรือว่าไม่กล้าส่งรูปก็เขียนมาบอกก็ได้ว่ารสชาติออกมาเป็นอย่างไรนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
เพื่อที่ว่าท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านจะได้ ลองทำกันดูบ้างนะครับสำหรับท่านที่ผู้ชมที่ส่งภาพเข้ามานะครับเราก็จะมีของรางวัลนะครับเล็กๆน้อยๆส่งกลับไปให้นะครับเป็นผ้าฮิญาบนะครับจากที่ไหนครับเชฟ
ใช่ครับ ครับ จากร้านฟาริดาช็อปนะครับร้านฟาริดาช็อปก็ตั้งอยู่ที่ตลาดสดมินบุรีนะครับเข้าไปเยี่ยมชมกันได้ครับ
ครับหลายๆท่านที่ส่งเข้ามาทางข้อความของแฟนเพจเมนูซะดะเราก็จะได้รับเหมือนกันนะครับบางท่านไม่กล้าเปิดเผยตัวก็มีนะครับ
ครับ ครับ ครับ
มาถึงช่วงนี้เราก็ต้องขอขอบคุณครับผู้ที่สนับสนุนรายการที่ให้มีรายการเมนูซะดะรายการอาหารดีๆแบบนี้สู่สายตาท่านผู้ชมนะครับกับร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้องนะครับเป็นร้านอาหาร muslim สไตล์ขันโตนะครับเสิร์ฟอาหารเป็นอาหารพื้นเมืองล้านนาที่สำคัญอาหารเขาฮาลาลนะครับก็เป็นของพี่น้อง
ครับ
muslim เราเองนะครับภายในร้านเขาก็จะตกแต่งสวยงามอลังการเลยนะครับต้องไป
ครับ
ลองชิมกันดูได้นะครับที่ร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้องครับอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็สามารถโทรสอบถาม ข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามเส้นทางหรือว่าจะไปเป็นหมู่คณะก็สามารถสำรองจองที่นั่งกันได้นะครับที่
ครับ ครับ
ร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้องครับ
ครับและขอขอบคุณผงปรุงรสไก่ไทยเชฟนะครับผัดทอดหมักยำนะครับทำได้หลากหลายเมนูเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญเขามีเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะครับซื้อมาติดครัวไว้ได้สบายใจได้ครับ
แล้วก็มาถึงข่าวประชาสัมพันธ์งานดีๆที่ muslim เราไม่ควรพลาดนะครับกับงานมหกรรมอาหารนานาชาติระดับโลกแห่งเอเชียหรือว่างานไทเฟก 2013 ภายในงานนี้เขาก็จะรวบรวมอุตสาหกรรมการทำอาหารนะครับเทคโนโลยีการทำอาหารรวมไปถึงอาหารฮาลาลและก็อาหารเพื่อสุขภาพให้เลือกซื้อเลือกหาภายในงานนี้ด้วยนะครับงานเขาจะจัดขึ้นที่ Impact เมืองทองธานีนะครับวันที่ 22 ถึง 26 พฤษภาคมนี้นะครับงานดีๆแบบนี้จัดโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศหอการค้าไทยแล้วก็โคโรนเมเซ่ครับ
ครับและขอขอบคุณทรัพย์เจริญกรีนแลนด์รีสอร์ทนะครับรีสอร์ทสีเขียวที่นี่กรุงเทพนะครับสนับสนุนสถานที่ให้เรานะครับ
ครับผมแล้วก็มาถึงอีกงานหนึ่งนะครับที่ ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะครับกับงาน Bangkok Halal นะครับหรือว่างานมหกรรมฮาลาลกรุงเทพนะครับซึ่งจะจัดขึ้นที่สนามกีฬาหัวหมากนะครับอยู่ที่ถนนรามคำแหงนะครับซึ่งหลายๆคนก็คงรู้จักแล้วก็ไม่ไกลไม่ไกลนะครับ
นะครับ ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วก็งานนี้เขาบอกว่ายิ่งใหญ่นะครับ
ครับ
เพราะภายในงานนี้รวบรวมบูธสินค้าให้เลือกสรรนะครับกว่า 500 บูธเลยครับเชฟ
ครับ
แล้วก็อินชาอัลลอฮ์รายการเมนูซะดะของเราก็จะเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับแต่ตอนนี้รายการของเราก็ยังคิดไม่ตกเหมือนกันนะ
ครับ
ว่าจะมีกิจกรรมอะไรที่ไปนำเสนอให้กับท่านผู้ชมภายในงานเชฟคิดไว้บ้างหรือยังครับ
ครับ ก็คิดไว้
เดี๋ยวคิดไว้บ้างนะครับ
เยอะแล้วเหมือนกันไม่รู้จะเอาอันไหนดีนะฮะ
เยอะแล้วด้วยคิดไม่ออกเหมือนกันท่านผู้ชมครับก็สามารถที่ช่วยเราคิดก็ได้นะครับว่าอยากจะให้รายการเมนูซะดะของเรานั้นมีกิจกรรมอะไรภายในงาน
ครับ ครับ
ในงานนี้นะครับก็สามารถเขียนเข้ามานะครับแนะนำเข้ามาได้ที่แฟนเพจเมนูซะดะนะครับงานเขาจะมีขึ้นวันที่เท่าไหร่นะครับเชฟ
26 27แล้วก็28เมษายน
ครับ
นะครับ
3 วัน 3 คืนเต็มๆเลยงานก็ใหญ่มากนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจจะมาร่วมออกร้าน
ใช่ครับ ครับ
ออกบูธในงานนี้ก็สามารถ ลองโทรติดต่อไปได้ที่ yateemtv นะครับหรือไม่ก็ที่มูลนิธิศรัทธาชนนะครับต้องรีบเลยนะครับงานแบบนี้ทุกคนก็อยากไปนะครับเดี๋ยวจะเต็มซะก่อนนะครับเอาละครับ มาถึงรายการเมนูซะดะของเราวันนี้ก็ ถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับพบกับเราเป็นประจำนะครับทุกวันไหนครับเชฟ
ครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลา 16:30 น.ถึง 17 น.ครับ
ครับเราก็จะมีเมนูดีๆแบบนี้นะครับผัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยๆไม่ซ้ำเลยนะครับ
ครับ ครับ
อินชาอัลลอฮ์นะครับแล้วก็ในตอนต่อไปจะเป็นเมนูอะไรนั้นต้องติดตามนะครับห้ามพลาดกับรายการเมนูซะดะของเรานะครับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งต่อไปวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ยิ่งใหญ่ครั้งแรกของเมืองไทย กับงานมหกรรมฮาลาลกรุงเทพ Bangkok ฮาลาล 2013 26 27 28 เมษายน 2556 ณ ลานพลาซ่า สนามกีฬาหัวหมาก กินช็อปเที่ยวแบบฮาลาลได้ง่ายๆ แล้วพบกัน Bangkok ฮาลาล 2013
Just giving one, but you're telling everyone you meet. You always talking about it. I guess doing good thing it's a habit. Everybody has known what you did, just giving one, but you telling everyone you meet, just giving one. You always talking about it, just giving one. I guess doing good thing is their habit, just giving one. Everybody has known what you did, just giving one, but you telling everyone you meet, just giving one. You always talking about it, just giving one. I guess doing good thing is their habit, just giving one. Everybody has known what you did.